ในช่องสองแสบสุดหรรษานะครับ ตอนนี้เรามาเล่น
โอเค
Free Fire กันนะครับ และตอนนี้นะครับ ผมอ่ะครับจะเล่นกับพี่ผมนะครับด้วยการนี้ผมจะทำ
เสียสี
challenge คือผมต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงครับ เอาสับยังไง แต่ตอนที่ผมเล่น มานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่ เคยคิดเลยว่าผมจะ เห็นพี่ของผมนะครับยี่ฮ่าชวิง มันมีเพื่อนจังเลยเนี่ยผมมาก ฟิวเลยฟิวเลยฟิวเลย
You are my special
เนียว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 ติ้งนองติ้งนองติ้งนอง
แนะนำให้ไปเก็บเงิน เงิน
นี่เซ็กซี่อ่ะ
อ้าวไอ้นี่มันกาก หัวคงยิงก็ดีกว่า พี่ชอบพี่โคชอบ มาดิมาเลยอ้าวว้าวได้ได้ ได้ ได้ ปืนดังลั่นเลย มา แตกหัว
มันต้องแต่หัว
เล่นดีเดอร์ระวังโดนฆ่า
อันดาดูน้องแบบยิงไม่โดนแล้วก็ สองหัวได้แบบ
อ้าว
น้องตาย
เฮ้ยอย่างแรง นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิว
บุญแล้วสินะ
น้องเลือกที่จะไปท่าเรือ อู้อันดาอยู่ดีๆน้องก็ได้ปืนติดตัวน้องมาด้วย ปกติของดาตอนที่เล่นแบบ โหมดแบบนี้ดาจะได้ปืนติดด้วยไหม
ไม่แต่หน้าพี่มันเท่อะหล่อเท่เลยท่อจังอะ
เจ๊เท่
เออมาดิครับมาดิครับ
ท่านผู้ชมครับอยู่ดีๆผมก็ได้ปืนฟรีแบบโคตรตึงอ่ะครับโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะ อือ
แตกหัว
มาครับ นี่ครับผมจะไปที่ท่าเรือเอ้ยขับรถไม่เกี่ยวขับรถแบบไหนผมไม่สนแต่ขอให้ไปถึงก็พอ
โอ้ยเกือบตาย
ตะกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ หรือผมลืมอัดคลิปไว้ตอนนั้น ผมว่าผมลืมนะหรือเปล่า หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
โอเคแล้วเราก็เดินไปเอง
อยู่ไหนวะ อ้าวบั๊กเหรอ บั๊กเหรอ แค่นี้ก็จบ
และเราก็ เกือบตาย และผมก็ว่าผมไม่น่ารอด
อืมก็ผมมันรออะ เอ็กสวยเอ็กเท่ พี่อยากได้ท่า
แล้วรู้ไหมตอนน้องเข้าไปน้องได้ท่านะ
อิช
ดูฉัน ไม่รู้ว่าผมจะสร้างไปทำไม แล้วผมก็จะต่อยอิชอิช
มันจะได้ไหม น้องทำอะไรกับไอวอล
ไม่รู้อะ ตอนนี้ผมพร้อมสู้แบบเต็มยศแล้วครับ แม้คนคิดว่าผมยังไม่พร้อมแต่ผมพร้อมนะ นี่ อืม อืม มา sniper อะไรครับจบแล้วก็จุกหนีดิครับ มาดิครับ ใครสนอะผมไม่สน มันตามมาปะ ชิบไก่แล้วไงสามคน ตายแล้วไงโอ้ตายแล้วไงตายแล้ว ตายแล้วไง
อย่างตึงอย่างตึง
โอ้โหโหจ่อหัวของผมสามหัวเออ
สองเวียงหมาป่าอะไรวะเนี่ยอืมอ๋อ
น้องว่าต่อไปน้องต้องเดินทางด้วยน้ำอ่ะ ใช่น้องไม่ควรเดินทาง ด้วยตรงอื่นเลย โอ้ยน้องน้องจะกระโดดไปยังไงอะ
โอ้ยสองคนไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวสองคน
ไม่รู้ป่ะ ผมมาตะทำไมตะกี้ผม เดฟ ตะกี้แบบ
เฮ้ย โหดจังวะ
ทำไมผมไม่ขับรถชนมันอ่ะเออ นี่ผมงงตรงนี้ นี่นะครับเนี่ย จะเปรียบเสมือนผมเป็นเด็กปัญญาอ่อน นี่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 เฮ้ยโคตรตึงเลย
ได้ได้
เฮ้ยอันดาเราสามารถขับรถได้ได้ด้วย
เนี่ย
นี่แหละครับที่ดีที่สุดแล้วครับที่พวกเราจะทำ ไม่ไหวครับ
โอ้
ทุกคนดูผมสิครับ
ย
เฉียบไปก่อนโอ้ว้าวว้าว ว้าวอืม
เดี๋ยว
อืมอืม ดีดีครับรออะไรนี่ได้เรือเรือเหรอมันไม่ใช่เรือครับ มันไม่ใช่เรือแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น ขออภัยในคำหยาบ Quadra kill. One the kill จุจุตึงตึงอ่ะไอ้เอ้าเอ้าเอ้าทำไมมันขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันคืออะไรครับ
เอ้ยโอ้ยเจ็บที่ใหญ่
อ๋อ มันใช้ปืนสามอันเองเหรอ ใช้ปืนที่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
โอ้ยอย่างแรง ได้เจอของดี
ผมยังไม่ทันได้ใช้ดาบฆ่ามัน
เจอการเปิดโปร
ผมจะ อยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว แถมไม่ต้องฆ่าใครด้วย แถมผมได้ดิฟรถด้วย
มาดิ ผมนะ
อื มดิฟข้ามฟากอุ้ย พังนิดหน่อยแต่อ้ายก็ยังอยู่เด้อ จำได้ไหมครับที่ผมมาฆ่าไอ้สามตัวที่ผมจำไม่ได้ว่าผมได้อัดคลิปไหม
มาดิ
ซึ่งผมจะสู้ เนี่ยครับ
เฮ้ยมันแรงจังวะ โป้หรือเปล่าเนี่ย
โป๊หรือเปล่าเนี่ย
มันโป๊เปล่าเนี่ย
นั่นมันอะไรครับ ไอ้ที่มันหนีพวกเราแล้วพวกเราจะตายเหรอ
เออ
อ๋อดังนั้นอย่างเดียวที่พวกเราทำ
อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
ได้ คือ ใช่แล้วครับ อย่างที่ท่านผู้ชมคิดนั่นแหละครับ ขั้นตอนแรกที่พวกเราต้องทำอยู่แล้ว
เฮ้ยใครยิงมาวะอ้าว
หนีดิครับรออะไร
เฮ้ยแรงจังอ่ะ
ไม่สู้เท่านั้นหรอก สู้เท่าผมหรอก
ไอ้นี่โคตรแรง
แรงมาก
อืม
แค่ไม่มีศัตรูอยากมาห้าวกับผมเลย น่าจะกลัวผมนะ ผมก็เป็นที่ตึงมากอะ
ดูครับกิงคองอ่ะ
อยากห้าว
ใครยิงปะ โอ้ยปืนอะไรอีกวะเนี่ย
อืมตามติดตูดมาเลยเหรอจ้าน้อง
มา
ชี้
มา
ชี้ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแรง
โคตรตึงเลย
นี่มันซ้อนหลังนี่หว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูอี
อย่างตึงอ่ะ
พี หน้าอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe ด้วยอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ